สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ อย่าจำกัด อย่าปล้นความสุขของตนเอง โดยไม่จำเป็น ในทางคล้ายกัน อย่าจำกัด อย่าตัดโอกาสที่จะสร้างสิ่งดีๆ โอกาสที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับตนเอง โดยไม่จำเป็น วันนี้เรามาเคาะประเด็นนี้กันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอตั้งคำถามชวนคิดก่อนว่า คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำได้ยากกว่ากัน อะไรคือสิ่งที่สร้างได้ยากกว่ากัน ระหว่างดินสอหนึ่งแท่ง หรือเรือรบหนึ่งลำ แน่นอนครับคนส่วนใหญ่คงตอบโดยทันทีเลยว่า เรือรบสร้างได้ยากกว่าสิพอยทำได้ยากกว่าสิพอยถามอะไรเนี่ย แต่ประเด็นมีอยู่ว่า หากเราพิจารณาคำตอบนี้ดีๆนะครับ ที่ตอบว่าเรือรบเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่า สร้างได้ยากกว่า เราจะพบนะครับว่าจริงๆแล้วคำตอบเนี้ยเพียงแค่อยู่ภายใต้วิธีการมองและคิดของมนุษย์เท่านั้น กล่าวคือมันไม่ได้มีกฎฟิสิกส์หรือกฎธรรมชาติ ที่บอกว่าเรือรบเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกว่า เพราะในมุมมองของธรรมชาติ กฎฟิสิกส์เป็นเช่นนั้นเอง ในทางคล้ายกันธรรมชาติไม่ได้บอกว่าการสร้างภูเขาเอเวอเรสต์ที่สูงสุดในโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่ยากเป็นงานที่ยากกว่าการสร้างเนินเล็กๆ หลังบ้านเรา คุณคงพอ get ภาพใช่ไหมครับ ในทางคล้ายกัน เรามนุษย์เนี่ยมักฉายวิธีคิดกรอบความคิดของตนเอง ใส่โลกใบนี้ แล้วจากสิ่งนั้นเรามักจะจำกัดความสุขของตนเองจำกัดความเป็นไปได้ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่รอเราอยู่ โดยไม่จำเป็น ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อพูดถึงความต้องการความปรารถนาในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ คนหลายคนอยากมีคู่ อยากมีแฟน อยากมีชีวิตรักที่สมบูรณ์สำเร็จ ที่ไปไหนแล้วก็รู้สึก หวานชื่นอกชื่นใจ มีความสุขกับคู่รักของคุณ คู่รักในฝันของคุณ ใช่เราอยากได้สิ่งนี้ แต่เมื่อพูดถึงวิธีการคิดและความรู้สึกทำไมกลับมองไปที่อดีต แล้วก็มองว่าแต่เราเคยล้มเหลวในชีวิตรักมาก่อน เราเคยอกหักเสียใจผิดหวังมาก่อน เราเคยโดนหักหลังโดนแทงหลังโดนนอกใจมาก่อน หรือคุณอาจจะอยากมี moment ที่จูงมือกับแฟน แล้วมี moment หวานกันที่ห้างสรรพสินค้าหรูๆที่คุณชอบเดิน แต่เมื่อคุณนึกถึงคนใหม่ แล้วคุณนึกถึงห้างสรรพสินค้านั้นน่ะ คุณกลับอดไม่ได้ที่จะคิดถึงการที่คุณเคยใช้เวลากับคนเก่าที่สถานที่นี้นะ คุณเลยคิดถึงคนเก่าหรือปล่อยวางเขาไม่ได้ ดังนั้นคุณกำลังจำกัดและปล้นความสุขของตนเองโดยไม่จำเป็น คุณกำลังจำกัดความเป็นไปได้ในอนาคตโดยไม่จำเป็น คุณคงพอเก็ตภาพ เพราะหากเรามีทัศนคติอย่างนี้ เราคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นความเชื่อ แล้วคุณจะไปเจอคนใหม่ ที่ถูกใจคุณได้อย่างไรล่ะ เห็นคำถามนี้ไหมฮะ ในทางคล้ายกัน หากเราคิดในทางนี้บ่อยๆ จนเป็นทัศนคติ จนเป็นความเคยชิน จนเป็นความเชื่อ เรามักจะแบกความเชื่อนี้ว่ามันคือความจริง point แต่ในทางคล้ายกันตัวอย่างของธรรมชาติ ภูเขาหรือเนินเล็กๆ ดินสอหนึ่งแท่งหรือเรือรบหนึ่งลำ ในแง่หนึ่งมันไม่ได้มีกฎไหนในธรรมชาติหรือฟิสิกส์ที่ห้ามว่าคุณจะ สำเร็จในความรักไม่ได้ แม้คุณเคยล้มเหลวมาหลายครั้งหรือผิดหวังมาหลายครั้งก่อน คุณคงพอ get ภาพนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นในแง่หนึ่ง เราอาจจะพูดได้ว่าเราหา การยึดเหนี่ยวทางจิตใจอยู่ แต่หากเราหาสิ่งนี้ในปัจจุบันขณะ หรือในใจตนเองไม่เป็น เราก็จะมองไปที่อดีต แล้วหาการยึดเหนี่ยวในความจำเก่าๆที่กลับมาจำกัดตัวเราอยู่นี่คือประเด็น ดังนั้นผมถึงพยายามพูดถึงปัจจุบันขณะเยอะๆบ่อยๆในหลายๆคลิป เพราะเมื่อเราทำความคุ้นเคยกับปัจจุบันขณะ เราจะพบว่า เราแยกตัวเองออกมาจากกระแสความคิด ที่ไม่จำเป็นที่ต้องคิดจนตนเองทุกข์แบบนั้นคุณเห็นภาพนี้ไหมเห็นไหมฮะ เมื่อเราทำความคุ้นเคยกับปัจจุบันขณะ เราจะเห็นว่าในโมเมนต์เนี้ย มันก็รู้สึกปลอดภัยดีนี่ เป็นรู้สึกหนึ่งเดียวกับความจริงดีนี่ มีความสงบสุขเป็นอิสระ อิสระจากข้อจำกัดของความคิดที่ผิดๆความคิดที่ลบๆของตนเอง มันมีความนิ่ง มันมีความสวยงามของมันอยู่ มันมีความเรียบง่ายของมันอยู่ คุณเห็นความสวยงามของโมเมนต์นี้ไหมครับ ดังนั้นนี่คือความสำคัญของการสร้างความคุ้นเคยกับปัจจุบันขณะ เพราะจากพื้นฐานนี้เราจึงจะนิ่งเป็น เมื่อเรานิ่งเป็นเราจึงจะ กลับมาทวน กลับมาพิจารณาที่ตัวเองในทางที่ถูกต้องได้ เราจึงจะมองวิธีคิดของตนเอง ทัศนคติของตนเอง หรือความเชื่อของตนเองได้ในทางที่เป็นกลาง เราจึงจะเข้าใจถึงความเชื่อที่จำกัดตนเองอยู่ เราจึงจะเข้าใจได้ว่าเรากำลังมองในทางที่ลบเกินไปอยู่หรือเปล่า ในแง่หนึ่งการสร้างอนาคต มันอาศัย creativity อย่างหนึ่ง มันอาศัยการ creative ความสร้างสรรค์ที่จะจินตนาการความเป็นไปได้ใหม่ๆ มีวิสัยทัศน์ถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรก็ตาม คุณจินตนาการภาพที่คุณอยากเป็นอยากเห็นได้หรือเปล่า แล้วคุณหยิบหรือคุณยึดเหนี่ยว กับภาพเนี้ยกับวิสัยทัศน์เนี้ย นานพอ จนคุณเริ่มเดินไปทิศทางนั้นได้หรือเปล่า ในแง่หนึ่งนี่คือเคล็ดลับหรือเกมของชีวิตคุณว่าไหม ดังนั้นหากเราไม่ อยู่กับปัจจุบันให้เป็นทำความคุ้นเคยกับปัจจุบัน มองความคิดตนเอง ถอยออกมาหนึ่งก้าวดูมันห่างๆดูมันด้วยความเมตตาไม่ตัดสินตัวเองที่มีความคิดแบบนั้นแต่ดูมันเพื่อทำความเข้าใจดูมันเพื่อพิจารณาถึงมันดูมันเพื่อปล่อยวางอดีตดูมันเพื่อ วางความคิดชุดเดิมที่ไม่เกิดประโยชน์อีกต่อไปเพื่อสร้างความคิดชุดใหม่ที่ดีกว่าและสร้างอนาคตและส่งเสริมการสร้างอนาคตที่คุณต้องการ สิ่งเนี้ยจะดีกว่าไหม ดังนั้นอย่าปล้นความสุขของตนเองโดยไม่จำเป็นเพราะหากเรายึดเหนี่ยวกับความจำจากอดีต เราจะสร้างอนาคตจากความเฮงซวยจากอดีตมันจึงเป็นการซ้ำรอยประวัติศาสตร์ในแง่หนึ่งคุณว่าไหม สร้างความคุ้นเคยกับปัจจุบันให้เป็นก่อน โมเมนต์เนี้ยมันมีความสวยงามของมันอยู่ เราเห็นมันแล้วหรือยัง โมเมนต์เนี้ยที่มีความปลอดภัยมีความสวยงามมีความเป็นไปได้ มีความ สงบสุขมีความเป็นอิสระ จากอดีต สร้างมันให้เป็นทำความคุ้นเคยกับมัน และสร้างอนาคตที่ดีกว่า อย่าปล้นความสุขของตนเอง โดยการจมกับอดีต อยู่กับปัจจุบันให้เป็นมีความสุข ในทางที่เรียบง่าย มองความจริงตามที่มันเป็น และสร้างอนาคตใหม่ที่ดีกว่าเพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความสุขคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าที่รอคุณอยู่ในวันข้างหน้า แต่เราต้องหยิบสิ่งนั้นเราต้องหยิบโอกาสนั้นและสร้างมันขึ้นมาด้วยตนเองไม่ใช่รอให้สิ่งอื่นมาช่วยเหลือตัวเราฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยขอบคุณครับ